สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกับบทเรียนบนเว็บเรื่อง Word Word นะครับ เป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัท Microsoft Corporation อีกทั้งยังเป็นที่นิยมใช้อย่างแพร่หลาย และมีการพัฒนามาหลายเวอร์ชัน โปรแกรมนี้เรียกสั้นๆว่าโปรแกรม Word หรือ Word เวอร์ชันแรกเลยนะครับ คือเวอร์ชัน3.0 และเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ข้อมูลใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตก็คือ Word 365 ครับ ซึ่งขีดความสามารถของโปรแกรม Word นั้นนะครับ สามารถทำได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสร้างเอกสารแบบฟอร์มเอกสาร จดหมายเวียน สร้างเอกสารที่ต้องการอย่างง่ายๆ Word สามารถช่วยสร้างเอกสาร รายงานและคู่มือ รวมทั้งจดหมายสำหรับงานด้านต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้แบบฟอร์มจดหมายที่มีอยู่ แล้วนอกจากนั้นสามารถทำจดหมายเวียนได้อีกด้วยนะครับ